เอ้ยไดเป็นไรวะ เห็นนั่งเครียดนานแล้ว เป็นไรเปล่า
โอ้ยเครียดดิวะ แม่งเลือกสาขาละไม่รู้จะเลือกสาขาอะไรเลย
อืม มันติดดูไหมล่ะ ดูสนุกอยู่นะ ไม่งั้นก็ เอ พี ไง เข้าง่ายอยู่นะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เก่งเรื่องคอม เรื่องโปรแกรมยิ่งไม่ได้เลย ส่วน เอ พี อะนะ ต้องใช้ความกล้าแสดงเยอะไม่ได้อ่ะ
งั้น ซี ที ดูไหมล่ะ
เราไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะดิ
โอ้ย เรื่องมากว่ะ เข้า เอ็ม พี จบจะได้ไม่ต้องนอน เสียเงินก็เยอะ ออกกอหลีกก็ไม่รู้
ใครบอกสาขาพี่ไม่ได้นอน เอ็ม พี ของพี่เนี่ยลงมือทำจริงมากกว่าน้อง
ก็หนูได้ยินเขาบ่นๆมากันว่าสาขา เอ็ม พี อ่ะเรียนก็หนักรับแค่เก้าสิบคนเองแต่คนสมัครต้องเป็นร้อยแน่
ว่าแต่ เอ็ม พี นี่เรียนอะไรบ้างอะพี่
อยากรู้ใช่ไหม ตามพี่มาเดี๋ยวพาไปดู
สาขา Media Production Technology สาขาที่จะพัฒนาทักษะของผู้เรียนให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการผลิตสื่อ เน้นการฝึกปฏิบัติมากขึ้น เช่น การตัดต่อเฉพาะทาง เทคนิคการถ่ายภาพเคลื่อนไหว การผลิตสื่อใหม่ การผลิตรายการวิทยุ การผลิตรายการ YouTube รวมไปถึงการเป็นผู้ประกอบการสื่อในอนาคตอีกด้วย
ว่าแต่สาขานี้เรียนจบไปแล้วทำงานอะไรได้บ้างคะ
สาขาของเรานั้นสามารถเป็นได้หลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าว ช่างภาพ พิธีกร สวิตเชอร์ ผู้ควบคุมการผลิต หรือว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์นั่นเอง
นอกจากที่พี่พาไปดูแล้วส่วนใหญ่สาขานี้ผลิตอะไรบ้างเหรอคะ
สาขาของเราจะสอนผลิตสื่อที่หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำสื่อสารคดี มิวสิกวิดีโอเพลง รายการข่าว การผลิตรายการวิทยุ และวิชาการผลิตภาพยนตร์
สำหรับสาขา Media Production Technology เรายังมีทักษะอื่น ๆ อีกมากมาย พร้อมที่จะให้น้อง ๆ ทุกคนได้เรียนรู้ ได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยมีอาจารย์ประจำสาขาของเราคอยช่วยเหลือชี้แนะข้อสงสัยต่าง ๆ ในการเรียนรู้ของนักศึกษา ให้สาขา เอ็ม พี ของเราได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของน้อง ๆ ด้วยนะคะ
เอาจริงก็น่าสนใจกว่าที่คิดไว้นะเนี่ย
เห็นไหมล่ะข่าวลือที่ว่าไม่เห็นจะเป็นจริงเลย เราคิดไว้แล้วว่าเราจะเข้าสาขาไหน
คิดไว้แล้วเหมือนกัน
ตอบพร้อมกันไหมล่ะ
หนึ่ง สอง สาม Media Production